สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชม 1 คันนะครับ Toyota Vios ปี 2006 1.5 ออโต้น้ำมันล้วนรถบ้านสวยงามนะครับ จากที่เคยเห็นนะครับที่ผมเคยลงราคาที่เป็นรถบ้านๆที่ราคาไม่ถึงแสนนะครับ กับสภาพมาบวกกับสภาพแบบนี้นะครับ ลองชมดูว่าจะสวยขึ้นตาหรือเปล่านะครับ คันนี้ผ่อนได้ครับ 148,000 บาท ผ่อนเดือนละประมาณไม่เกิน 4,000 ครับ 5 ปี ลองชมดูนะครับ เผื่อมีคนสนใจใช้เครดิตซื้อรถนะครับ เจรจาสอบถามไปที่เบอร์โทรที่ผมแจ้งนะครับ ก็จะได้เอามาให้พี่น้องได้ชมนะครับว่ารถที่เคยลงมาก่อนหน้านี้กับรถที่ขึ้นเต็นท์แล้วมันจะเป็นสภาพแตกต่างกันยังไงนะครับ แต่สำหรับคันนี้มันน่าสนใจก็คือมันผ่อนไม่แพงและรถมันสภาพเดิมมากๆ สวยสุดๆ ลองชมดูก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ตัดสินใจสำหรับใครที่เครดิตดีก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ โทรสอบถามเจรจา ถ้าชอบก็ไปทดลองขับดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ คันนี้ถือว่าสวยครับ สภาพสมบูรณ์มาก เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ก็เผื่อพี่น้องที่ท่านใดอยากได้รถไว้ใช้งานไม่มีเงินก้อน 7-8 หมื่น ก็ลองดูทางนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ผ่อนก็คิดเป็นวันครับ อย่าไปคิดเป็นปี วันละไม่กี่บาทเอาไปใช้งานคุ้มค่ากว่าขึ้นแท็กซี่ครับ ลองดูนะครับ เดินทางได้ทางบ้านเลย ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับรุ่นนี้อึดทนถึกแน่นอนนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วย หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน Vios Club ใครสนใจก็โทรเจรจาสอบถามไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ รถอยู่แถวพัฒนาการนะครับ สภาพสมบูรณ์มากครับ สวยเลยแหละ ต้องเรียกว่าน่าสนใจนะครับ ในราคาที่มันผ่อนได้นะครับ เน้นเอาไปใช้งาน เอาไปต่อยอด เอาไปเดินทาง เอาไปอำนวยความสะดวกนะครับ